พี่น้อง มาเบิ่งฝนตกค่ะ ฝนตกฮ่ำเสียงวิหคค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ขึ้นเล่นบ่ได้ค่ะพี่น้อง เบิ่งฝนด้วย ตกลงมาบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง ขึ้น เบิ่งบรรยากาศค่ะ พ่อตูมเก็บอุปกรณ์หมดแล้วค่ะพี่น้อง เหลือแต่อุปกรณ์โชว์เพลงไอ้บุญบั้งไฟค่ะ ตกลงมาอีกค่ะ นี่เทื่อที่สาม เก็บเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งน้ำฝนค่ะ มีแต่อาจารย์นักดนตรีเด้อค่ะ อยู่เทิงๆ เพราะว่าเขาเจ้ามุงเต็นท์ค่ะพี่น้อง ขณะนี้เวลาเที่ยงคืน 6 นาทีค่ะ บ้านหนองกุง ตำบลสักเนาะ อย่างเหรอ ลืมแล้ว พี่น้องเอ้ย หนองตะไก้ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามค่ะ เที่ยงคืน เสียงวิหคยังขึ้นเล่นทำการแสดงบ่ได้ค่ะ แต่ว่าเอฟซีหน้าเวทีบักหลายเลยค่ะพี่น้อง รอการชมหมอลำเสียงวิหค
เสียงอีหยังอ่ะ
เสียงไฟ เสียงไฟช็อต
เออ เด้อ
เออ นี่แหละค่ะพี่น้อง เฮ้ย นักกระเดียม ดูฝนค่ะพี่น้อง เบิ่งฝน เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งฝน ไฟช็อต ดีเด้ มื้อนี้มันมีอยู่โรงเรียนมันโดมหลายพี่น้อง ค่ะ